วันที่ 22 เป็นวันที่ 2 ของการติดโควิดของน้องบัว
22เดือนอะไร เดือนเมษา
22 เมษายนก็จะมาท
ปี65เปิดล้างก่อน
ำสูตร ยาสำหรับสูดดม สำหรับผู้ป่วยที่ติดโรคโควิด เป็นพืชสมุนไพรที่หาได้จากตามบ้านนะครับ
ล้อม
ก็จะมี เข้ามาดูตรงนี้หน่อย มะกรูดใบมะกรูด กระชาย อันนี้คือ ขิงสด หอมแดง แล้วก็ ขมิ้น ตะไคร้ แล้วก็มารวมกันแล้วก็ ใบเตย
แล้วก็ ใบเตยก็คุณตาปลูกหน้าบ้าน ส
สูตร หมอยาท่ากว้างของคุณนุ่น
หมอ อะไรอันนี้
หมอยาท่ากว้าง
<laughs> ร้านนี้เหรอหมอยาอะไรหมอยาปุ้ม
หมอยา
หมอยาปุ้ม
ท่
ท่าฉลง
าจะแม่น
<laughs>
เปลี่ยน
นะ เนื่องจาก ผู้ไข้บัว
ผู้ไข้
มีอาการดีขึ้นก็เลยอัดคลิปกันได้ แต่วันแรกวันที่21
เมื่อคืนไม่ได้นอน
คืน21บอกมีไข้โอตรวจพบ ผล ATK บวก ไข้ทุก4ชั่วโมงไข้สูง
นี่เอาอัดไปให้นั้นลองดูนะ
อันที่22เริ่มดีขึ้น เอาศาสตร์ทุกศาสตร์ มูเตลูทุกมู22ตอน ตี 3มีอ้วก ตี 3อ้วกเสร็จไข้ลง เนี่ยเริ่มดีขึ้น
ไปดูเนาะคนไข้เป็นในห้อง
ไปดูซิคนไข้เป็นยังไงบ้าง ผู้ไข้ นี่คือการระบาดของ100ปีมีครั้งหนึ่ง เรียกว่าโรคโควิด -19
โย
ผู้ไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อบัว
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
หิวข้าว
Very good หิวข้าว
ท้องร้องอ่ะ
ตอนแรก วางแผน จะไปวันศุกร์คือวันนี้ น้านุ่นเตรียมอาหาร <coughs> จะทอดอะไรนะ
หมูสามชั้น
หมูสามจำได้ด้วย แผนล้มเหลวเนื่องจากผู้ไข้ติดโควิด ผู้ไข้ติดโควิด ดีขึ้น เล่าอาการหน่อยสิ เมื่อวานนี้กับวันนี้ is different
ไข้ขึ้นไข้ลงตลอดเลย
เป็นไงบ้าง เล่าให้ ประสบการณ์ เล่าให้ ตายายน้านุ่นน้าอาร์ต
เอ๊ะ
ป้าจ๋าลุงน็อตฟังสิ
นี่เหรอ
อ้าว
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มากินชาบูนะ
มาละ
<laughs> แต่บัวลงมาดมนี่
แต่ใส่ไก่ได้
ใส่ไก่ได้เหรอเป็นไง
โอ้วันเนี้ยเพิ่งพูดได้นะเมื่อวานนี้
เป็นไง หอมไหม
อัดทุกอย่าง
ดูอร่อย
อร่อย
รักษาคนเดียว
เอาไก่มาใส่นะ นี่
รักษาคนเดียว
นี่
วันแรกนี่ไข้สูงปี๊ดวันที่สองเมาหัวแล้วก็อ้วก
ใช่
บัวอันนี้มาจากทั้งวันเลยนะ
ไข้เริ่มลงละ ใจเริ่มดีละ
อันนี้ไม่ใช่ชาบูนะ
ออกซิเจนแซต
ออกซิเจนแซท 100% เลย
ร้อยเลยเหรอ
ใช่เหรอเมื่อกี้นะ
ใช่
โอ้ เมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ
แจ๋ว
96เนาะ
หัวใจเต้น140กว่าเลย
เออ ตอนมีไข้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เหลือ118 20แล้ว
118 20 very good สุดยอด โควิดนี่สุดยอด ไข้สูงปี๊ด ทุกอย่างต้องมีสติ
มีสติก็ต้องมีสตังค์เลยนะ
ดำเนินการไป วันแรก เช็ดตัว โอ้ย แน่นอนไม่ได้เลย
หอมแล้วนะ
เป็นห่วง
นี่
อ้าว
เราอยากต้มชาบูนะ
หมอยา ก็เริ่มจะ อุ่นยาละ
หมอยาพิสดาร
เวลาพิเสดิร์ดพูดได้ละ โอ้ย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 
ใส่แมสหน่อยก่อนถ้าว่างๆ
ตอนนี้ไม่ว่าง
กางเกงอันนี้จะออกละ
ไม่ปวด
เดี๋ยวติดตามตอนต้มยาเสร็จ
ทำตัวมาก
เท่าไหร่
ไม่ถึง37
เนี่ยแหละไข้ลงแล้ว
ขึ้น ขึ้นเดี๋ยวนะทุบเอาหน้าออกก่อน
นี่หมอ
ค่อยสูดเข้าไป อ้าปากเข้าด้วย สูดเข้าไป
ว้าร้อน
สูดซุดเข้าไปเลย
อืมพยายามหน่อย
ร้อนมากเลยอะ
ของดี
แต่โล่งเลยอะ
อ๋อ
เอาดิอ่ะ
โล่งยิ่งกว่าพ่นอีกอะ
นั่นจริงๆอ่ะ
แต่มันจะร้องไห้อะ มันเป็นหอมอะ
เออถูกต้องถูกต้อง
ก็เพิ่มหอมแดงเพิ่มขมิ้นเข้าไปสูตรของ
แม่โทรศัพท์พ่อหายไปไหน
นี่ไงอัดคลิป
นี่ไงอัดอยู่นะ
เดย์สอง
วันที่สามแล้ว
เดย์สามเหรอ
คาดว่าจะหายวันที่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่แหละ
อาการ
มีหน้าที่สองอย่างนั้น
เหรอ
อืมเพราะว่าเราช่วยกันไง
ตอนนี้เริ่มจะกระแลเปียกแล้ว
สุด
ไปอยู่ในห้องแอร์
อืมมาไปอยู่เนี่ย
เอาดูวะเนี่ย
โอ้ร้อนมาก
ค่อยๆลง ดีกว่ายาพ่นใช่ไหมลูก
ดีเยอะเลย
อันนี้สมุนไพรสดๆพ่นใส่ในบ้านได้เลย
เนี่ยภูมิปัญญาอัน ภูมิปัญญาเนาะ สุดยอดอะประเทศไทยอะ
ประเทศอื่นนี่อะไรก็กินยาก
สมุนไพรเยอะประเทศเราเป็นเมืองร้อนไง สมุนไพรปลูกง่าย
อาจจะร้อนเกินไปด้วย
นี่คือประสบการณ์โดยตรง ผู้ที่เจอเชื้อโควิด-19 ผู้ไข้ บุก
คนแรกที่อยู่ในครอบครัวเราที่เป็นนี่ใครนะ
ใครคิดดีๆ
ฮะ
คิดดีๆใคร
เรานี่แหละ
ปอเหรอ
คนแรกนะ
เอาหรอ
ทางสายนู้นนะทางสายเชียงใหม่นะ
หมอนน่ะ
<laughs> อย่าบอกว่าไปจูบหมอนมา
ไม่ใช่ถ้าจูบหมอนมันก็ขึ้นแล้ว
รอกำลังขึ้นเลย
ไม่แบบอ๋อใช่เป็นหมอนใช่ไหมไม่เป็นใครที่เป็นก่อนหมอนอ่ะ
หมอ
ปอเหรอ
อืม
วัว
อ๋อ
ต้องนั่งหันหน้ามาฝั่งเนี้ยเพราะว่า ฝั่งโน้นหันมาทางเนี้ยเพราะลมมันพัดไปทางนี้
หันนั่งตรงไหน
หันหน้ามาทางเนี้ย
อ๋อ บัวไปทางมือขวาของพ่อ
ลุกมานั่งตรงนี้หันหน้ามาฝั่งนี้
อ๋อ
อย่างนี้มันจะไม่ร้อน
หมอยาทบทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็มีตะไคร้ มะกรูด ใบมะกรูด หอมแดง กระชายขาว ขิง ใบเตย ขมิ้น เอามารวมรวม mix mix ซอยซอยหั่นหั่นตุ๊บตุ๊บ ใส่น้ำประมาณ1 ลิตร แล้วมาตั้งชาบู
มีไก่ด้วยเซ็น
ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน Day 2แต่น้องบัวบอกว่าเป็น Day 3น้องบัว
ตั้งแต่วัน
ก็ดีขึ้น เพราะว่าร่วมแรงร่วมใจกัน ตั้งแต่
โล่งขึ้นเหรอลูก
คุณพ่อคุณแม่
อันนี้มันสามารถทำได้ทุกวันนะเนี่ย
คุณตาคุณยายคุณน้า
ทำได้บ่อยๆไม่เป็นโรคก็ทำได้นะ
เพื่อนๆ
ปิดละแม่พอละ
พอแล้วเหรอ
อืม
<laughs>